โอเค สวัสดีครับนะครับ
สวัสดีครับ
มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับการแนะนำนักเตะ TK.ACADEMY นะครับ คนนี้ก็เป็นคนที่หกนะครับ คนนี้ ก็รุ่นสองนะจะเรียกว่ารุ่นสองแต่อายุน้อยสุดก็ได้ตอนนั้นนะมามามาอายุน้อยสุดเลยนะครับ ในรุ่นสองก็ผมทำ Academy นี้มาห้าปีนะครับห้าปีนิดๆนะครับภูก็จะเข้ามาหลังจากผมสอนรุ่นแรกได้ประมาณสี่ห้าเดือนนะครับเขาก็เข้ามาซึ่งเป็นน้องเล็กสุดเลยตอนนั้นนะภูเรียนกับอาจารย์ตั้งแต่อายุกี่ขวบ
หกขวบครับ
หกขวบนะอ่ะแนะนำชื่อเลย
ชื่อ
สวัสดีครับใหม่
ครับ ชื่อภูวเดชแก้วกระจายครับ ชื่อเล่นชื่อภูครับ
นะอายุหกขวบนะมาเรียนตั้งแต่อายุหกขวบนะครับ ตอนนี้ก็ห้าปีละสิบเอ็ดขวบนะครับ ก็เกิดพศสองห้าห้าสองนะครับอ่าตอนนั้นภูภูมาเรียนได้ยังไงจำได้ไหมที่มาเรียนที่เนี้ยอ่ะไหนลองเล่าให้คนที่ดูเขาฟัง
จำได้ ก็ตอนแรกที่ผมมาเรียนเพราะว่าตามพี่มาครับ
ตามพี่มาเรียนนะครับ ก็ตอนนั้น ตอนนั้นชอบฟุตบอลเพราะอะไร ตอนที่ที่มาเรียน
ตอนนั้นไอตอนหกขวบผม
ลองกล้องเลย
ยังไม่ไม่ค่อยชอบฟุตบอลเพราะว่าตามพี่มา
อืมตามพี่มาเฉยๆ
ครับ
อืม
แล้วก็
แล้วมาเริ่มชอบตอนไหนครับ
ชอบตอนอายุแปดขวบครับ
แปดขวบก็เท่ากับว่าเรียนกับอาจารย์มาปีหนึ่งแล้วถึงจะเริ่มชอบ ตอนนั้นเราเราก็มาเรียนโดยที่พ่อก็ชอบฟุตบอลถูกไหม
ครับ
พ่อชอบฟุตบอลแล้วก็อยากให้ลูกเป็นนักฟุตบอลถูกไหมครับเนาะก็พ่อเขาก็สนับสนุนก็มามามาให้เรียน ไม่เป็นอะไรเลยเหมือนกันไม่เป็นอะไรเลยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ค่อนข้างเหนื่อยเหนื่อยในการทำมาก เพราะว่าติดลบเลย ติดลบเลย ผมก็ใช้คำนี้ตลอดว่าติดติดลบเลยแต่ แต่พ่อเขาชอบฟุตบอลรักฟุตบอลก็ ก็เลยมาเรียนตรงนี้มามามาพ่อมาเจอตรงนี้ได้ยังไง
พ่อไม่ได้มาเจอครับ ผมตามพี่มาอย่างเดียว
พี่พี่คนนั้นตอนนั้นใครมาเรียน
เออพี่ทอสครับ
อ่า พี่ทอสนะพี่ทอสก็ก็มาก่อนพี่ปูน่าจะไม่กี่เดือนเองนะครับ ก็พี่ทอสก็มาเรียนอยู่ก่อนนะครับ ก็แล้วปูก็ไม่เห็นก็มาเรียนมาเรียนโดยที่ตัวเองยังไม่ชอบด้วยซ้ำนะครับ อ่าภูตอนเนี้ย ตอนเนี้ยภูคิดว่าตัวเองเนี่ย เกี่ยวกับฟุตบอลเนี่ยตัวเอง ชอบมันรักมันมากแค่ไหน
ก็ ชอบฟุตบอลมากเลยครับ แล้วก็รักมากเลยครับ
อืม แล้วคิดว่า ตัวเองตอนหกขวบกับตัวเองตอนเนี้ย มันพัฒนาขึ้นมาเยอะไหม
เยอะครับ
เยอะนะครับ คือถ้าเทียบกับเด็กสิบเอ็ดปีของทีมอื่น ก็สู้ไม่ได้หรอกครับ แต่ ถ้าวัดจากตัวเขาเองที่เรียนมาจนถึงปัจจุบันเนี้ย คือดีดีขึ้นเยอะมากทั้งโอ้เมื่อก่อน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ นะครับ ตอนนี้ก็ทำได้เกือบทุกอย่างนะครับ เดาะแปส่งยิงนะครับ เป็นคนหนึ่งที่ว่ายิงเยอะที่สุดในทีมนะ ด้วยอยู่นานด้วยด้วยในรุ่นเขาก็เป็นกองหน้ามาตลอดเนาะตั้งแต่ตั้งแต่เรียนเลยเนาะตังก็ให้เล่นกองหน้ามาตลอดนะครับ แล้วชอบตำแหน่งนี้ไหม
ชอบครับ
ชอบนะครับทำไมถึงชอบตำแหน่งกองหน้ามาก
ได้ ชอบเพราะว่า มัน ได้
มั่นใจตัวเองเลย
ก็เพราะว่าชอบ เพราะว่ามันมีการทำประตูส่งบอลจ่ายบอลให้เพื่อนทำประตูครับ
อืม นะครับ นี่ก็นี่ก็อยู่สนามบอลนะ ต่อไปก็เป็นนักฟุตบอลอ่าแล้ว แล้วมีความใฝ่ฝันนะในในด้านฟุตบอลมีความใฝ่ฝันอะไรบ้าง
มีครับ อยากติดทีมชาติไทยแล้วก็ได้เข้าไปในสโมสรดังๆครับ
อืมนะครับ แล้วก็ก็คือความใฝ่ฝันแล้วก็ สิ่งที่เราจะไปถึงตรงนั้นได้คืออะไร คิดว่า สิ่งที่จะพาเราไปถึงตรงนั้นได้
มีระเบียบวินัยแล้วก็พรแสวงครับ
อืมนะครับพรแสวงนะ ตอนนี้ก็ เรียนอยู่ที่ TK.ACADEMY หนึ่งที่ แล้วก็เรียนที่ เจ เอ็น ที Academy กับโค้ชจิ๊บด้วยนะครับนะครับ ซึ่งเป็น Academy อีก อีก Academy หนึ่งที่ผมก็สอนอยู่ด้วยนะครับ แต่ว่าน้องเขาก็จะเรียนกับโค้ชจิ๊บซึ่งซึ่งก็จะได้ ได้พัฒนาศักยภาพตัวเองขึ้นไปอีกนะครับ ในในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ในอีกในในความเป็นมืออาชีพมากขึ้นนะครับ อ่าภูคิดว่า ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งมีคนบังคับให้ภูเลิกเล่นฟุตบอลทำได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่า รักรักฟุตบอลแล้วก็ชอบฟุตบอลครับ
มีคนบังคับมาเรียนไหมเนี่ย
ไม่ครับ
ไม่นะครับ อ่า เป็นอีกคนหนึ่งที่ว่าโอ้โหพ่อเขารักฟุตบอลมากๆแล้วก็ส่งเสริม ลูกมากๆนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีน้องสาวเขาด้วยก็ถ้ามีโอกาสก็จะมาแนะนำน้องสาวให้ให้รู้จักนะครับ ก็น้องสาวก็มา มามาเพราะพี่นี่เองนะครับภูตอนเนี้ย ภูสิ่งที่ภูยังทำไม่ได้ดีเลยคือการเดาะบอลนะครับ อย่างอื่นคือได้หมดแล้วยิง ยิงส่ง เลี้ยงบอลทุกอย่างได้หมดเลยนะครับการเดาะบอล ตอนนี้สถิติของตัวเองเยอะสุดอยู่ที่เท่าไหร่
ร้อยเก้าสิบห้า
ร้อยเก้าสิบห้านะครับซึ่งเชื่อว่ามัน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 ไปได้อีกนะจากคนเดาะบอลไม่เป็นเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์นิดนึงก่อนปิดคลิปโชว์เดาะสักนิดนึงไม่ต้องเยอะนะถอยไปเอาบอลเดาะ สักหน่อยให้เห็นให้เห็นกล้องด้วย โอเคมา เอา มานะครับก็ ปกตินะครับเรื่องของปกติเรื่องความตื่นเต้นเรื่องความอายจริงๆแล้วเป็นคนขี้อายมากนะครับแต่ว่าผมก็สอนไปตั้งแต่เด็กๆหลายอย่างนะครับการฝึก ให้มั่นใจในตัวเองนะมันจะทำให้ ให้การเล่นฟุตบอลเราพัฒนามากขึ้นนะครับโอเคก็ฝากฝากน้องภูไว้ด้วยนะครับก็ เชื่อว่าถ้าไม่หลุดจากเส้นทางเนี้ย มีแน่นอนนะครับโรงเรียนดีๆเรียนหรือว่า โรงเรียนที่เป็นฟุตบอลนะครับแต่อาจจะไม่ดีมากแต่ว่าโรงเรียนที่มีฟุตบอลให้เขาเล่นเขาไปได้แน่นอนนะครับโอเคฝาก อะไรไว้กับเพื่อนๆที่เข้าเผื่อเพื่อนๆเขาเข้ามาดูเงี้ยอยากฝากบอกอะไรเพื่อนๆไหม
บอกว่าอย่าอย่าทิ้งฟุตบอลนะครับ ทิ้งฟุตบอล อย่าเลิกเล่นฟุตบอล เลยครับ
อืม แล้วอยากจะฝากติดตามผลงานอะไรตัวเองไหม มีมี ฝากติดตามเพจ ที เค ด้วยใช่ไหมนะครับก็จะมีผลงานให้ลงดูบ่อยๆนะครับแล้วก็ อยากให้เอาเวลาว่างนะครับมามาทำประโยชน์ กัน ดีกว่าเรา ไปทำอะไรที่มันไร้สาระ นะครับซึ่งเดี๋ยวนี้เรื่องเกมเรื่องอะไรมันก็ค่อนข้าง มีผลกระทบต่อนักฟุตบอลหลายๆคนนะครับนะแต่ว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ แต่บางคนเล่นแล้ว แล้วติดสิ่งไม่ดีมานั่นนะคือคือมันไม่มีประโยชน์นะครับ สู้ว่าเฮ้ยเราเล่นเล่นแค่คลายเครียด นันทนาการพอนะครับเอาเวลามามาออกกำลังกายตรงนี้ดีกว่า เนาะนี่ก็มาไกลนะครับจากจากรามคำแหงเลยนะแต่ก็มาซ้อมทุกวันนะครับวันไหนที่เขามาซ้อมได้เขาก็จะมาซ้อมทุกวันโอเคฝากน้องภูไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยถ้าชอบนะครับ ถ้าอยากมาเรียนก็เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์ลงไว้ให้ ตรง หน้าคลิปนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ